เวลาหมอรักษาหมอต้องรู้ว่าเหตุเกิดจากอะไรรักษาที่เหตุตรงนั้นในเมื่อหมอก่อเหตุขึ้นมาเองหมอต้องรับผิดชอบนะครับ ต้องรับผิดชอบนะครับ เอาง่ายๆแค่นี้เอาเรื่องแค่ไปร้องเรียนรัฐมนตรีร้องทำไมหมอก็รู้หมอเป็นกรรมการแพทย์ด้วยร้องทำไม ขั้นตอนมีอยู่แล้วฟ้องศาลปกครองนู่นไป เอาไหมล่ะ ผมคาดการณ์อย่างนี้คุณผู้ชม ถ้าสมมุติหมอมั่นใจไม่ทำผิด ยื่นเรื่องฟ้องศาลปกครองเลยเดี๋ยวศาลปกครองก็คงจะไม่รู้จะปรึกษาใครหรอกครับเพราะศาลปกครองก็ไม่ใช่หมอนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งขนาดศาลนะครับไม่ใช่หมอ ศาลจะต้องให้แพทยสภาเนี่ยไปอธิบายความในชั้นศาล ว่ามันคืออะไร1 2 3 4ซึ่งไปปุ๊บแน่นอนแล้วครับศาลก็ต้องเชื่อแพทยสภาจะไปเชื่อหมอคนเดียวไม่ได้เพราะหมอเป็นผู้ร้องเรียน แล้วทางมันจะตันไงครับหมอจะโดนอีกว่าอ๋อนี่คุณไม่คิดจะเชื่อมติแพทยสภาบ้างเลยเหรอ ไอ้ลูกศิษย์ลูกหานี่อาจารย์หมอนะเว้ย อาจารย์ยิ่งกว่าอาจารย์หมอนะเว้ยอาจารย์สอนอาจารย์หมอคิดดูแล้วกันไม่ใช่ครูแพทย์นะครับ ไม่รู้ใครก็ไปบัญญัติคำนี้ใหม่เป็นครูแพทย์เสียหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปทางไหนก็แล้วแต่มันก็โดนหมดนะครับสู้อยู่นิ่งๆอย่างแพทย์หญิงที่เขา โดนตักเตือนจะดีกว่าไม่มีใครพูดถึงเธอเลย เพราะไม่รู้จะพูดไปทำไม แสดงว่าเธอเคารพมติแพทยสภาครับคนอย่างนี้นะครับที่ควรจะช่วยกันสนับสนุนในเมื่อผิดก็ยอมรับก็จบ ถูกไหมครับแต่ผิดและไม่ยอมรับและยังจะดื้อแพ่ง เดินไปในทางที่มันเป็นทางตันเนี่ยมันก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกครับที่คุณจะ อาจจะโดนหมาหัดไอหมาเห่าบ้างหมากัดบ้างอะไรบ้างก็ช่วยอะไรไม่ได้เพราะว่าคุณเดินไปสู่ทางตันเองทางที่คุณจะออกคุณไม่ออก มีสะพานให้ข้ามคุณก็ไม่ข้าม จะเดินลอดใต้สะพานมันซะอย่างนั้นแหละ ก็ช่วยไม่ได้นะครับก็ช่วยไม่ได้ โชคดีนะครับหมอครับโชคดีแล้วก็สมศักดิ์ด้วยโชคดีนะครับ ระวังนะครับไปเจอหมอรักษาเขา <laughs> บางทีหมอไม่ได้แกล้งหรอกคุณผู้ชมบางทีฉีดยาเจ็บเงี้ยเรานึกว่าเขาหมั่นไส้เราหรือเปล่าวะไม่ใช่หรอก มันก็เป็นปกตินะครับ หมอเองก็ต้องรักษาครับผมพูดไปงั้นแหละ เขามีจรรยาบรรณเหนือกว่าพวกคุณเยอะเหนือกว่าสสเยอะเหนือกว่านักการเมืองเยอะ คนไข้มาจะป่วยจะเกลียดจะชอบจะสีไหนก็แล้วแต่ยังไงก็ต้องรักษา นะครับถ้าหมอไม่มีจรรยาบรรณเนี่ย คงไม่มีหมอคนไหนรักษาพรรคเพื่อไทยหรอกครับนอกจากหมอบางคนที่อยู่ในพรรคเพื่อไทยเท่านั้นแหละรักษากันเอง อย่าไปกล่าวหาเขาเลย แพทย์เขาเป็นแพทย์เขารู้ วิธีปฏิบัติเขาเป็นอย่างไรจรรยาบรรณเขาเป็นอย่างไรอย่าก้าวก่ายเลยครับนะครับคุณเป็นรัฐมนตรีคุณทำงานไปเถอะทำงานในฐานะรัฐมนตรีไป ส่วนใครก็จะเรียกร้องให้เอาคุณออกจากตำแหน่งหน้าที่การงานคุณพร้อมอยู่แล้วนี่คุณทำงานการเมืองมาตั้ง40 กว่าปีแล้วไม่ใช่เหรอ และที่สำคัญเนี่ยนะครับถ้าไม่ได้ทำผิดกลัวอะไร ถูกไหมฮะ ไม่ได้ทำผิดไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวหรอกครับ ปล่อยให้คุณสมศักดิ์ ทำงานต่อไปตามหน้าที่การงานของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอย่างที่โฆษกเธอบอก นั่นแหละถูกต้อง ถูกต้องที่สุดนะครับ ทำงานไปนะครับ แต่ถ้าเกิดมีใครเข้าไปร้องเรียนขึ้นมาตามกฎหมายก็ต้องว่ากันไปตามนั้นนะครับ ท่านโฆษกท่านยอมรับด้วยนะครับ ท่านจะบอกว่าอุ้ยมีคนกลั่นแกล้ง ไม่ได้ ผมพยายามจะพูดอยู่เสมอว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยนิสัยเหมือนกัน ชอบดิ้นชอบแถชอบเถือกชอบเถลือกไปเรื่อยเปื่อย ไม่สนใจอะไรที่มันถูกต้องกูก็จะออกช่องซ้ายเข้าช่องซ้ายก็จะออกช่องขวา เข้าช่องขวาก็จะปีนขึ้นบนบ้านอย่างนั้นเนี่ย ไม่ได้ก็ขุดรูออกอ่ะขอได้ออกอ่ะ ทำไมไม่ทำอะไรให้มันตรงไปตรงมา ถ้าคุณทักษิณป่วยจริง คุณทักษิณเป็นนักโทษที่มานอนโรงพยาบาลตำรวจจริง ทุกอย่างเป็นความจริงหมดเลยไม่เคยมีการโกหกพี่น้องประชาชนแม้แต่นิดเดียวเนี่ย กลัวอะไร ดิ้นทำไม ใช่ไหมครับ อะไรนะเดี๋ยวกันนะ ขอให้มีเงินรักษาหมดเหตุจะ30 บาทบริเกตทักษิณโอเคบล็อก อย่างนี้เขาเรียกไม่มีเหตุผลพูดไปเรื่อยหมอเขาไม่ได้เกี่ยวเรื่องการบริหาร นะครับ สมศักดิ์กลัวมากครับกลัวไม่ได้ตังค์ หลังยุบสภารัฐมนตรีสมศักดิ์มีหน้าหักจะมีเงินเพิ่มอีกเท่าไหร่ นะครับ หมอเขาไม่คิดหรอกครับไอ้เรื่อง30 บาทเนี่ยมันเป็นเรื่องหน้าที่ของผู้บริหารโรงพยาบาลจัดการเองไม่เกี่ยวกัน ก็มีหน้าที่ต้องรักษาเขาก็รักษา อย่าไปป้ายสีกันเลยครับไม่ดี ผมบอกแล้วไงว่าตอนนี้มีคนพยายามที่จะ discredit แพทย์ซึ่ง ไม่ใช่เฉพาะแพทยสภานะแต่เหมารวมหมอทั่วประเทศเลย ไอ้เรื่อง30 บาทนี่ก็เหมือนกันบอกว่าเกียรติทักษิณเพราะทักษิณ หมอเนี่ยเขามีเงินเดือนนะครับคุณผู้ชมครับ ใช่ไหมครับทุกวันนี้ไปดูเถอะครับไม่ใช่เพราะ30 บาทรักษาทุกโรคเลยคนมาถึงแห่ไปใช้บริการโรงพยาบาลภาครัฐกันหนักมากผมก็ไป แต่ผมไปเนี่ยวันผมจ่าย70ผมก็จ่าย วันให้จ่าย30ผมก็จ่าย30จริงๆผมใช้สิทธิ์ข้าราชการนะครับ <laughs> ย้ำอีกครั้งหนึ่งผมใช้สิทธิ์ข้าราชการนะครับแต่ผมต้องจ่ายผมก็จ่ายผมไม่ได้ว่าอะไรเพราะผมรู้ว่าโรงพยาบาลเนี่ยรายได้เขาไม่พอหรอก ถ้าเขาทำธุรกิจขึ้นมาจริงๆเนี่ยประชาชนจะเดือดร้อนนะครับเขาก็เอาละ รัฐบาลบังคับให้30 บาทอ้าว30ก็30แต่สุดท้ายงานเนี่ยมันจะไปหนัก ตรงโรงเรียนแพทย์ทั้งหลาย เพราะว่า คนที่ป่วยหนักๆ ส่วนใหญ่จะไปอยู่ในโรงเรียนแพทย์หมดนะครับ สถานพยาบาลชั้นต้นเนี่ยรักษาไม่หายหรอกครับนี่คือการบิดเบี้ยวโครงสร้างความน่าจะเป็นตรงนี้โดยเพียงแพทย์ต้องการให้มีเสียงจากประชาชนจ่าย30 บาท คนที่เขาพร้อมจ่ายเขาก็อยากจะจ่าย แต่จ่ายไม่ได้การทำอะไรอย่างไม่มีความพร้อมมันก็อย่างนี้แหละครับ มาถึงก็เห็นไหมโอ้นี่โครงการยิ่งใหญ่เลย30 บาทรักษาทุกโรคแต่ณวันนี้เนี่ยไปดูนะครับทั้งรามาทั้งศิริราชทั้งจุฬาเขาไปติดป้ายอะไรไว้บ้างไปดูบ้างนะครับเพราะหมอเขาก็ไม่ไหวแล้ว ที่ไม่ไหวนี่ไม่ใช่อะไรนะครับมันแบกเยอะมาก ผู้ป่วยหนัก1คน รัฐจ่าย30 บาทสปสช.จ่ายเท่าไหร่ไม่รู้แต่ประชาชนจ่าย30 บาท และต้องรักษาให้ได้ฟรี โดยที่หายด้วย คำตอบคือ ทำได้ครับ แต่มันไม่พอครับ มันต้องสนับสนุนให้มากกว่านี้ถามว่าใครควรจะสนับสนุนคนไทยเนี่ยแหละครับ เราพร้อมจ่าย เราพร้อมจ่ายอยู่แล้ว ผมไปหาหมอที่จะเก็บผมสัก500 600ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ผมให้ไม่ได้เพราะว่าโรงพยาบาลเก็บไม่ได้ เห็นไหมฮะนี่คือความผิดเพี้ยนไงในการดำเนินการโครงการนี้ อ่ะก็ว่ากันไปแล้วกันเพียงแต่ว่าอย่าแหลมมาแถวนี้นะครับผมบล็อกหมดแล้วผมเกลียดรำคาญ บอกตรงว่าไร้สาระนะครับไร้สาระมาก เดี๋ยวนี้ประชาชนไม่จ่ายฟรีหมดแล้วโรงพยาบาลจะอยู่ได้ยังไงก็นั่นน่ะสิครับ คนที่เขาพร้อมจ่ายเนี่ยมีครับไม่ใช่เขาไม่มีแต่เขาจ่ายไม่ได้ เพราะมันติดไอ้30 บาทเนี่ยจริงๆมันควรจะเป็นโครงการเฉพาะผู้ที่มีรายได้น้อย หรือผู้ที่จำเป็นจริงๆหรือรัฐอาจจะช่วยบ้างบางส่วนก็ได้แล้วแต่ นะครับ ว่าไปฮะดำเนินโครงการต่อไปแล้วกันบริหารให้ดี วันนี้เราคุยเรื่องกระทรวงสาธารณสุขทั้งวันเลยนะ อยู่ตึกกระดูกค่ารักษา 200,000 จ่าย30 บาท เฉพาะรายได้น้อยนะครับ โรงพยาบาลเอกชนเนี่ยทุกวันนี้ ผมบอกตรงนะผมยังไม่กล้าเข้าเลย <laughs> เข้าไปแล้วหายใจทีนึงก็บาทนึงแล้ว <laughs> น่ากลัวฮะน่ากลัว ต้องไปซื้อประกัน นะครับ นี่เรายังไม่ได้รวมถึงโรงพยาบาลที่อยู่ตามต่างจังหวัดหรือว่าโรงพยาบาลที่ต้องรับคนไข้ที่ ถ้าเป็นต่างด้าวเข้ามาทำงานในประเทศไทยเนี่ยไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า ถ้ามันยังถูกกฎหมาย เขาต้องซื้อประกันไว้แล้วก็เอาประกันนั้นจ่าย ไม่ใช่ปัญหานะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพวกที่ว่าหลบเข้ามา อะไรพวกนี้เนี่ย มันจะหนักโดยเฉพาะแถบโรงพยาบาลแถบนู่นน่ะชายแดนแม่สอดทั้งหลายเนี่ย เหนื่อยมากเพราะว่า คนฝั่งนู้นเขาป่วยเยอะนะครับป่วยเยอะกว่าฝั่งเราเยอะ ไปดูนะครับคนไข้เนี่ยจะมีคนไทยเนี่ยน้อยมากนอกนั้นเป็นเมียนมากันหมดเลย ซึ่งโดยหลักมนุษยธรรมเนี่ยมันก็ต้องรักษาเห็นไหมครับหมอเขามีคุณธรรม เพราะฉะนั้นอย่าทะลึ่งเอาเรื่อง30 บาทเราบอกว่าหมอเกลียดทักษิณเพราะ30 บาทไม่ใช่ ถ้าเกิดเขาจะเอา30 บาทเนี่ยเขาก็ลาออกไปอยู่โรงพยาบาลเอกชนก็ได้ถ้าอยากได้ตังค์ ถูกไหมฮะแต่นี่เขาอยู่รักษาพวกคุณได้เนี่ยเพราะอะไร ไม่ใช่เพราะจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพแพทย์เลย อย่าเอาสันดานของพรรคเพื่อไทยมาคิดอย่างนี้เลยครับไม่ดีครับ นะครับเลิกเถอะเลิกเถอะนะครับ ใช่เลยครับโรงพยาบาลเอกชนถ้าเราคนมีตังค์จริงๆซื้อประกันไว้ก็ได้ครับถ้าเกิดว่าเรามีสวัสดิการแต่ผมเนี่ยบังเอิญว่าผมได้สิทธิ์ราชการไง ผมก็เลยเข้าโรงพยาบาลรัฐไม่เป็นไรเลย ใครที่จะอยู่ได้ต้องดิ้นรนของเงินบริจาคเกิดข้อหาอีกว่าเป็น VIP นโยบายดีไงเป็นไงล่ะ ก่อนจะทำเนี่ยมันต้องศึกษาให้ละเอียดก่อน ว่าประเทศไทยมันเหมาะไหมกับเรื่องแบบนี้ เข้าโรงพยาบาลมีต่างด้าวผมไปนพรัตน์เนี่ยคุณผู้ชมก็มีภาษารู้สึกจะเป็นภาษาพม่านะติดไว้ด้วยนะเพราะอ่านไม่ออกหรอกนะครับแต่ก็เข้าใจไม่เป็นไรก็ในเมื่อเขาเป็นโรงพยาบาลที่เขาต้องมีหน้าที่ในการรักษามนุษย์อยู่แล้วเนี่ยคำว่ามนุษย์ไม่ได้หมายความเป็นคนไทยอย่างเดียวนะครับ เวลาเขาจะเรียกชื่อมันจะมีคิวใช่ไหมฮะของผมเนี่ยพอพานแล้วก็ตามด้วยหมายเลขเนี่ย แต่ถ้าเกิดเป็นชาวต่างชาติปุ๊บเนี่ยเขาจะขอดูพาสปอร์ตก่อนพาสปอร์ตมาปุ๊บโอเคมีชื่อถูกต้องอะไรอย่างนี้ก็เช็คสิทธิ์ก่อนย้ำนะครับคำว่าเช็คสิทธิ์ผมก็เหมือนกันนะเข้าไปเนี่ย มันจะมีตู้อัตโนมัติอยู่เอาบัตรประชาชนเนี่ยเสียบเข้าไปปุ๊บ แล้วก็กดว่าเรามาพบแพทย์ กดอีกทีหนึ่งพบแพทย์มันจะมีใบปริ้นออกมาเลย ใบนั่นแหละจะบอกสิทธิ์ของเราว่าเราได้สิทธิ์อะไร นะครับแค่นั้นแหละครับ เพราะฉะนั้นต่างชาติมาก็เหมือนกัน คุณก็ต้องไปใช้ผมไม่รู้ว่าเขาใช้อะไรกดนะอาจจะเป็นบัตรสีชมพูหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะมันต้องมีชิปอยู่อ่านรหัสว่าคุณเป็นใครมันจะแสดงบนหน้าตู้เลยว่าคุณชื่ออะไรยังไงแต่ละปั๊บเขาก็จะบอกว่าคุณมีสิทธิ์อะไร อย่างเช่นประกันสังคมไหมอย่าลืมนะครับว่าถ้ามาจากถูกกฎหมายเนี่ยคุณต้องทำประกันสังคมของคนต่างด้าวก็ไม่เป็นไร ถ้ามีสิทธิ์ปุ๊บใบ paper นี่มันจะบอกมาแล้วคุณก็ไปยื่นที่ธุรการซะ หรือฝ่ายการเงินอะไรก็แล้วแต่เขาจะได้เอาเรื่องของคุณเนี่ยเคสของคุณเนี่ยลงไว้ในบัญชีรายรับรายจ่ายของโรงพยาบาลซะก่อนที่ไปเบิกครับประกันสังคมเบิกกับสปสชอะไรก็ว่ากันไปนั่นเรื่องของโรงพยาบาลเขานะครับ แต่ของเรานี่ไม่ต้อง ของเขาเนี่ยเวลาเขาขึ้นมาเนี่ยใบคิวเขาจะเป็นภาษาอังกฤษอย่างเช่น A 001 A 002 A 003อะไรก็ว่าไปจริงๆมันมี4หลักนะครับ ผมไม่เข้าใจว่า4หลักที่ว่าเนี่ยหลักที่1มันหมายถึงอะไรหลักที่2หมายถึงอะไรหลักที่3หลักที่4หมายถึงอะไรแต่ผมไม่ได้ถามเขานะฮะเดี๋ยวว่าจะถามให้ว่าทำไมถึงมี4หลัก บางคนเหมือนทะเบียนรถเลยครับ1กไก่4446สมมุติว่าอย่างนี้เป็นต้น เวลาเราต้องฟังเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าบอร์ดมันก็จะขึ้นมาว่าหมายเลขต่อไป A เท่าไหร่นี้เพราะฉะนั้นชาวต่างชาติที่เขาเข้ามาทำงานในเมืองไทยเขาก็เห็นแล้วว่าตัวเลขเขาใกล้จะขึ้นเขาก็ไปได้แล้วเขาผมไม่แน่ใจรู้สึกว่าเขาจะมีล่ามไว้บริการด้วยนะมั้งถ้าจำไม่ผิดนะเพราะไม่งั้นมันจะถามกันไม่ได้นะครับ อ่ะก็เล่าให้ฟัง อย่าคิดว่าสิ่งที่ทักษิณทำและจะถูกต้องทั้งหมด อ้าวคุณเบลนพรัตน์เหมือนกันแหละฮะแหมสำนักเดียวกันสำนักเดียวกัน <laughs> คนเยอะมาก เมื่อวันศุกร์คนเยอะแต่เราก็ไม่รู้วันไหนผมถามหมอว่าวันไหนคนน้อยบอกตอบไม่ได้ก็แสดงว่าคนมันเยอะทุกวันนั่นแหละครับแล้วยิ่งเดี๋ยวนี้ไปสะดวกกันนะนั่งรถไฟฟ้าไปลงหน้าโรงพยาบาลเดินเข้าโรงพยาบาลได้เลย เลยคนเยอะเลย แถมที่จอดรถยังเสร็จแล้วอีกต่างหากโอ้โห เมื่อก่อนไม่มีที่จอดรถนะครับ ต้องไปจอดนู่นผมไปจอดที่แฟชั่นแล้วก็นั่งเดินมา ผมไปเช้านะไปตีสี่ตีห้าครึ่งตีห้าครึ่ง แฟชั่นเนี่ยเขาเปิด6 โมงเช้าเพราะผมมีบัตรฟิตเนสอยู่ด้วยผมก็เลยเข้าได้ก่อนเอารถไปจอดไว้แล้วก็เดินมา นะครับวันจันทร์จะมากสุดแล้วฮะ ยังไม่เคยเห็นโครงการไหนที่ทสทำทักษิณทำแล้วไม่โกง ทักษิณไม่ได้โกงเองหรอกครับแต่คนอื่นผมไม่รู้ <laughs> นะครับทักษิณไม่โกงเองหรอกครับแต่คนอื่นผมไม่รู้ นะครับ อ่ะ เรื่องของกระทรวงสาธารณสุขเรื่องของสมศักดิ์ เทพสุทิน แล้วก็เรื่องของอะไรต่อไป มาจอดที่อมรินีใกล้ครับจอดในโรงพยาบาลเลยครับวันนี้เสร็จแล้วครับเรียบร้อยที่จอดรถ อมรินีมันของเอกชนครับผมเกรงใจเขา ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะไปเข้าที่นพรัตน์ แต่ผมไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง แถวเลียบทางด่วนแล้วเขาบอกว่า ไม่ใช่อาการ ฉุกเฉินไม่ได้ป่วยฉุกเฉิน แนะนำให้ไปโรงพยาบาลอื่น ผมก็โอเคไม่เป็นไรกลับบ้านเว้ย <laughs> ก็เลยไปนพรัตน์โอเคนะฮะผมรับได้มันก็ไม่ได้ลำบากลำบนอะไรหนาคุณผู้ชมครับ คือถ้าเกิดเราจะเอามาตรฐานบริการของโรงพยาบาลเอกชนมาใช้เนี่ยคุณต้องจ่ายเพิ่มเยอะ อย่างน้อยคนที่จะเข็นรถนั่งคุณเนี่ย เอกชนเนี่ยคุณแทบไม่ต้องทำอะไรเลยเขาจะอุ้มคุณมานั่งบนรถเลยแล้วเขาจะเข็นให้คุณเสร็จสรรพเลย แต่ของ นพรัตน์ไม่มีเราต้องเข็นเอง ส่วนมากถึงต้องมีญาติเนี่ยคนเข็นให้นะครับ สมศักดิ์มาคุมสธ.ไม่เห็นทำอะไรก้าวหน้าความรู้ที่จะคุมหมอมีไม่พอ ก็จะคุมให้ได้ครับไม่มีอะไรมากมาย ว่ากันไปต่อปล่อยกันไปครับอยากทำอะไรก็ทำไปแล้วกันในเมื่อหมดหน้าที่แล้วก็จบแต่ตรีชฎาต้องจบด้วยนะครับเพราะว่าอย่าเที่ยวมาเหมาคุมว่ามีแต่คนอยากจะเอาสมศักดิ์ออก เพราะ ไม่เห็น พอสมศักดิ์วิเคราะห์ผิดไอ้นี่ไม่ต้อง ตรีชฎาเนี่ยควรจะปล่อย ให้ทุกอย่าง มันเป็นไปตามกระบวนการของมัน เพราะตอนนี้มันเข้าสู่กระบวนการเรียบร้อยแล้ว เอาละเรื่องที่ผ่านมาพี่สมของผมเนี่ยจะไปตั้งทีมงานบ้าโบคอแตกเลยก็เอา ทีมงานกระบักกระบวยอะไรก็แล้วแต่นะครับ ตั้งแล้วก็แล้วไปเพราะว่าผลออกมาเนี่ยมันก็ไม่มีผลในทางปฏิบัติอยู่แล้ว พี่สมจะวีออสพี่สมจะวีต้องวีโต้อะไรก็เอาตามสบายนะครับ เดี๋ยวรอวันที่12ดีกว่าแต่ระหว่างนี้ขอนะครับขอ ถ้าไม่ผิดจริงอยู่นิ่งๆได้ไหมครับ ได้ไหมครับ ถ้าเกิดทักษิณไม่ผิดจริงถ้าหมอไม่ผิดจริงหมายถึงไอ้สองหมอนั่นนะครับถ้าหมอไม่ผิดจริงสมศักดิ์ไม่ผิดจริงอยู่นิ่งๆสิ อย่าดิสเครดิตคนอื่นเขารายวัน นี่มาอีกขั้นแล้วนะ มีการล็อบบี้ เพื่อให้แพทย์เนี่ยไปประชุมวันที่12ล็อบบี้อะไรวะล็อบบี้ให้แพทย์ไปประชุมบ้าเปล่า โอ้เกิดมาไม่เคยเจอเคยเจอเกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นล็อบบี้ให้แพทย์ไปประชุม คุณผู้ชมครับการประชุมเนี่ยมันเป็นหน้าที่นะครับ ถูกไหมครับเราควรจะด่าคนที่เข้าประชุมหรือควรจะด่าคนที่ไม่เข้าประชุมกันแน่ แล้วการล็อบบี้เนี่ยก็มีแต่ล็อบบี้ไม่ให้เข้าประชุมไอ้นี่ล็อบบี้ให้เข้าประชุม กลัวอะไร คุณกลัวอะไร กลัวความจริงเหรอ กลัวอะไร ขณะเดียวกันเนี่ยหมอตุลก็ออกมาบอกว่ามีความพยายามจะล็อบบี้ แพทย์ในสังกัดของกระทรวงกลาโหมที่เป็นกรรมการแพทยสภาโดยตำแหน่ง กรมแพทย์ทหารบกกรมแพทย์ทหารอากาศกรมแพทย์ทหารเรือ ผู้อำนวยการพระมกุฎผู้อำนวยการภูมิพลอะไรต่อมีอะไร ล็อบบี้ไม่ให้เข้าร่วมประชุมเพื่อให้เสียงไม่ถึง40กว่าเสียงอย่างที่ว่านี้ ไอเนี่ยเขาเรียกการล็อบบี้ คือล็อบบี้ไม่ให้เข้าประชุมไม่ใช่ล็อบบี้เพื่อให้เข้าประชุม โอ้โหแม่คุณเอ๋ยแม่ยอดกระบองอิ่ม ล็อบบี้บ้าบออะไรเพราะผิดจริงเลยกลัว พรรคนี้ชั่วเสมอต้นเสมอปลาย เขาพูดเหมือนเราไม่รู้นะครับว่าล็อบบี้แพทย์เข้าประชุมมันก็ดีสิวะไม่เห็นแปลกเลยล็อบบี้คนเข้าประชุมไม่ครบ มีอย่างที่ไหนอะล็อบบี้ให้เข้าประชุมไม่มีแล้วครับ มั่วมั่วแล้วก็มั่วนะครับ เลิกเถอะนะครับตรีชฎาก็หยุดสักทีอาจต้องหาคนอื่นมาแก้ต่างอะไรก็ว่ากันไปนะแต่คนที่เขามีสติมั่นคงเขารู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรอะไรถูกไม่ถูกอะไรผิดไม่ผิดเนี่ย เขาอยู่นิ่งๆแล้วนะครับเขารอฟังอย่างเดียวว่าวันที่12จะเป็นอย่างไรและวันที่13จะเป็นอย่างไร พอยิ่งทำแบบนี้เนี่ย ผู้คนที่เป็นคนไทยที่มีจิตใจบริสุทธิ์จะรู้ทันทีเลยว่า ทักษิณกำลังกลัว ถึงได้พูดให้สมศักดิ์เนี่ยทำนู่นทำนี่ให้ได้ ถามว่ากลัวอะไร กลัวมติ แพทยสภา จะยืน กลัวว่าจะยืนครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้แหละครับที่เป็นประเด็นปัญหาเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่งคุณผู้ชม กลับมาคุยต่อ กลัวว่าแพทย์จะยืนเพราะถ้าเกิดแพทย์ยืนเสร็จปุ๊บเนี่ยแปลว่า มติของแพทยสภาที่เรารู้ข่าวกันมาล่วงหน้าแล้วเนี่ย มันจะเปลี่ยนสถานะกลายเป็นประกาศทันที นะครับและเมื่อเป็นประกาศแล้วก็หมายถึงว่า จะเริ่มมีผล กับแพทย์ทั้งหมดที่เกี่ยวข้องทันทีเหมือนกัน การวีโต้ของสมศักดิ์ไร้สาระจบแล้วครับไม่มีอะไร นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงได้มีข่าว พยายามจะสร้างให้เห็นว่ามีการล็อบบี้ให้แพทย์เข้าร่วมประชุม มันก็แย้งกับความรู้สึกเหมือนกันนะ จะล็อบบี้ทำไมเนี่ยมันเป็นหน้าที่ที่แพทย์ก็ต้องเข้าประชุมอยู่แล้วไม่ต้องล็อบบี้หรอกครับเขามีแต่การล็อบบี้ไม่ให้แพทย์เข้าร่วมประชุมล็อบบี้เพื่อไม่ให้หมอเนี่ยทำหน้าที่ เขาถึงจะเรียกว่าล็อบบี้ เอาเถอะคุณอาจจะเข้าใจอย่างนั้นก็ได้แล้วแต่นะครับแต่ผมเชื่อว่าคนทั้งแผ่นดินเนี่ยเขาเข้าใจอย่างที่ผมพูดนี่แหละ ไม่มีหรอกครับล็อบบี้ไม่ให้เข้าร่วมประชุมโอ้ ว่ากันไป เดี๋ยวมีความคืบหน้าอย่างไรก็รอดูต่อนะครับส่วนวันนี้เราก็ตามดูแล้วกันว่าเขาจะ เดินทางยังไงกันต่อในทิศทางของ รัฐมนตรีและก็มติแพทยสภา จริงๆวันนี้ผมนัดคุณหมอไว้คุยนะครับหมอวรงค์เดชกิจวิกรมแต่คุณหมอไม่อยู่เพราะว่าไปต่างประเทศ ขออนุญาตหยิบเอาที่คุณหมอพูดถึงสมศักดิ์เทพสุทิน มาว่ากันสักนิดหนึ่งกันแล้วกันนะครับ คุณหมอวรงค์บอกว่า สมศักดิ์เนี่ยควรจะถูกถอดถอนเป็นการโพสต์ข้อความใน Facebook นะครับ ผมได้อ่านรายงานที่นายสมศักดิ์ยับยั้งมติแพทยสภา ผมขอเสนอความเห็นอีกมุมหนึ่งให้สังคมเข้าใจ หนึ่งคือหลักการพื้นฐานของการพิจารณา เรื่องของเรื่องนี่นะครับการใช้หลักพื้นฐานในการพิจารณาจริยธรรมของผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม นายสมศักดิ์ ไม่ได้ศึกษาให้ครอบคลุมจึงวางหลักต้องนำข้อเท็จจริงอันเกี่ยวกับความเสียหายหรือผลกระทบอย่างใดอย่างหนึ่งของผู้ป่วย มาใช้ในการพิจารณาและวินิจฉัยเสมอ แพทยสภาได้ออกข้อบังคับแพทยสภาว่าด้วยการรักษาจริยธรรมแห่งวิชาชีพเวชกรรม พ.ศ. 2565 ซึ่งใช้เป็นหลัก ที่แพทย์จะต้องยึดและปฏิบัติ มีความครอบคลุมมากกว่าความเสียหายของผู้ป่วยเพียงอย่างเดียวเท่านั้น อย่างเช่นการให้ข้อมูลหรือว่าเอกสารทางการแพทย์ไม่ตรงกับความเป็นจริงซึ่งถือว่ามีความผิดทางจริยธรรม แต่ถ้าเกิดยึดหลักที่นายสมศักดิ์วางเอาไว้ จะต้องยึดความเสียหายผู้ป่วยมาพิจารณาเสมอเนี่ย ถ้ายึดหลักนี้ปุ๊บมันจะยิ่งสร้างความเสียหายอย่างมากแพทย์สามารถที่จะเปิดขายใบรับรองแพทย์ได้อย่างเสรีเพราะไม่มีผู้ป่วยคนใดเสียหายแค่หลักพื้นฐานนายสมศักดิ์คิดก็พลาดแล้ว แนะนำให้นายสมศักดิ์เนี่ยไปอ่านข้อบังคับแพทยสภาว่าด้วยการรักษาจริยธรรมแห่งวิชาชีพเวชกรรม ปีพุทธศักราช 2565 ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 26 ข้อนะครับนายสมศักดิ์จะได้เข้าใจแนวทางการลงโทษจริยธรรมไม่ใช่มาคิดเอาเอง เพราะว่าหลักคิดพื้นฐานของนายสมศักดิ์เนี่ยไม่ได้ยึดในสิ่งที่แพทยสภาวางข้อบังคับเอาไว้ เลยทำให้นายสมศักดิ์ผิดพลาดในการยับยั้งการลงโทษทางจริยธรรมแพทย์เท่ากับว่านายสมศักดิ์ไม่เคารพข้อบังคับของแพทยสภาซะเอง ทั้งที่นายสมศักดิ์นี่เป็นสภานายกพิเศษนะครับ ประการที่2ครับการยับยั้งมติการลงโทษของแพทยสภา คุณหมอบอกว่า ยิ่งถ้ามาลงรายละเอียดของแพทย์แต่ละรายเราจะยิ่งเห็นความผิดปกติเกิดขึ้น อย่างเช่นการเขียนใบส่งตัวล่วงหน้า อ้างว่ามีโรคหลายโรคต้องไปพบแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแต่สุดท้าย มีแค่เรื่องของนิ้วล็อกแล้วก็ปัญหาที่หัวไหล่ซึ่งเรื่องนี้ไม่ใช่อันตรายเร่งด่วนและแพทย์ของโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ก็มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทุกแผนกอยู่แล้วสามารถรักษาได้นะครับ การอ้างเรื่องการเจ็บป่วย ยามค่ำคืนที่ต้องส่งตัวด่วนก็ฟังไม่ขึ้น เพราะว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์สามารถรักษาได้หมดแล้วครับ และที่ตลก ยอมรับได้การไม่มีแพทย์มาดูแลที่อ้างว่าอันตรายต่อชีวิต แต่ใช้ใบส่งตัวซึ่งเขียนล่วงหน้าเอาไว้ทั้งที่มันเป็นคนละโรค เป็นคนละอาการคนละเงื่อนไข แต่เมื่อไปโรงพยาบาลตำรวจก็ไม่เห็นต้องพบผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านกลายเป็นหมอผ่าตัดสมองเป็นเจ้าของไข้ซะอย่างนั้นแหละ ที่สำคัญเนี่ยนะครับอ้างว่าผู้ป่วยไม่มีอะไรเสียหายจึงไม่ต้องลงโทษสรุปแล้วคืนนั้นส่งตัวไปโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยอาการน่าเป็นห่วงแต่สุดท้ายมีปัญหาเพียงแค่นิ้วล็อกแล้วก็ปัญหาที่หัวไหล่แค่นั้นเอง ส่วนแพทย์ที่ให้สัมภาษณ์ว่าผู้ป่วยมีอาการหนักให้สัมภาษณ์2 ครั้งซึ่งไม่ตรงกับความเป็นจริงก็อ้างว่าตนไม่ได้รักษา แพทย์คนอื่นรายงานมาแบบนี้ไม่ถือว่าผิดจริยธรรม ส่วนแพทย์ที่ออกใบรับรองแพทย์2 ครั้งให้อยู่โรงพยาบาลตำรวจทั้งที่ตัวเองไม่ได้รักษาถือว่าเอาใจใส่ดูแลผู้ป่วยและรอตัดไหมแบบนี้ก็ไม่ผิดจริยธรรม ทั้งที่นิ้วล็อกกับเจาะไหล่แทบไม่ต้องนอนโรงพยาบาลควรจะส่งตัวกลับไปราชทัณฑ์ก็ไม่ส่ง ใบแสดงความเห็นแพทย์ที่เขาเขียนเนี่ยอ้างว่าเป็นเพียงแค่ประกอบ การพิจารณาตามระเบียบของกรมราชทัณฑ์ แต่ยังมีการโทษราชทัณฑ์ที่ไม่เอาผู้ป่วยกลับเองนะครับ ที่น่าสนใจคือการอ้างป่วยหลายโรคซึ่งไม่มีประเด็นที่แพทย์เฉพาะทางผู้เชี่ยวชาญเข้ามาเกี่ยวข้องเลย ในทางการแพทย์แล้วถือเป็นเรื่องปกติของวัยถ้ามีอันตรายจริงต้องมีรายงานแพทย์ผู้เชี่ยวชาญมารักษาด้วยนะครับ ส่วนก่อนหน้านี้พยายามโจมตีแพทยสภาเพื่อทำลายความน่าเชื่อถือเท่านั้น จะได้หาเหตุผลมายับยั้งมติแพทยสภาแต่อ่านดูแล้วเนี่ยคนที่เป็นหมอที่มีหัวใจเป็นธรรมส่ายหัวกันทุกคนนั่นแหละครับ วันนี้ฝ่ายการเมืองภายใต้อำนาจของระบอบทักษิณกำลังใช้อำนาจทำลายแพทยสภาและระบบของแพทย์ไทยที่มีอยู่ อย่างยาวนาน เราจะปล่อยให้ระบอบทักษิณมาสร้างมาตรฐานทางการแพทย์ใหม่เพื่อใครบางคนอย่างนั้นแหละครับ สมศักดิ์จึงสมควรถูกถอดถอนแล้วนะครับ นี่แหละครับ ให้หมอคุยกับหมอเองเขาจะรู้ สมศักดิ์จะทำยังไงก็ไม่ได้หรอกครับเพราะหมอเขารู้ นะฮะ ถามหาจริยธรรมกับคนที่สันดานไม่มีจริยธรรมแล้วมันจะเจอเลย คุณจันจิลาบอกว่าเห็นด้วยกับหมอวรงค์คุณกมลรัตน์บอกว่าหลับหูหลับตาเอาใจนายจนลืมศักดิ์ศรีของตัวเองซึ่งมีอยู่น้อยนิด คุณสมเด็จบอกว่าติดคุกด้วยตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตไอ้พวกนี้ไม่มีประโยชน์ไม่นำชาติเจริญ คุณมาทิพย์บอกว่าเห็นด้วยค่ะ คุณศิรพิษบอกว่าเดินหน้าฟ้องสักทีนึงเถอะนักการเมืองเลวไม่มีเกียรติไม่มีศักดิ์ศรี คุณลาวันแก้วนะครับบอกว่า แล้วร้องถอดถอนมันได้ไหมขี้ข้าอย่างมันเนี่ยไม่มีค่าให้เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขโคตรเสียชื่อกระทรวงเลย คุณสมศักดิ์บอกว่าไอ้ตัวนี้ มันไม่เคยใส่ใจเอาแต่ผลประโยชน์ของตัวเองและพวกตัวเองใช้ตำแหน่งรัฐแก้กฎกระทรวงเพื่อช่วยพวกตัวเองถ้าไม่ช่วยจริงเนี่ยทำไม่ได้นะครับไร้ราคาเลวสิ้นคิดจริงๆโอ้โหแต่ละคนแต่ละคน นะ